ได้ยินเสียงเจ้านกเขา ขันจูฮุกรูจูฮุกรู ค่อยๆย่องไปดูตัวดิ ค่อยๆค่อยๆ โอ้ลูกเชอรี่เยอะ สงสัยเขามากินลูกเชอรี่ มีนกหลากหลาย ชนิดพันธุ์ มาร่วมกันกินเชอรี่เนี่ย โอ้เห็นไหมครับ เชอรี่ที่ปลูกไว้ เขามีประโยชน์นะ เป็นแหล่งอาหารให้กับสรรพสัตว์นก ได้บุญนะนี่มันเอาว่าต้นไม้ เห็นไหม นกเพิ่นมาซอกินลูกเชอรี่ คนกินได้นกกินดีเห็นไหม โอ้เห็นไหมเห็นไหม ค่อยแอบไปดู นี่ธรรมชาติ ธรรมชาติปรุงแต่ง แอบดูนกเขา ตัวอยู่ไหนนี่ โอ้ได้ยินแต่เสียง ตัวเจ้าอยู่ไหนนี่ เงียบไปแล้ว สงสัยจะรู้ตัว ออกไปแล้ว <laughs> รู้ตัวไปแล้ว บินไปแล้วไม่เลยมารบกวนเนอะแค่มาถ่ายเอาไปได้ลูก เนี่ย เด็กๆลามลุลามลุ <laughs> เราไม่ได้รบกวนนะเอามาถ่ายเอาภาพไปได้เด้อ <laughs> แต่ว่าข้ารบกวนเจ้านะเว้ยนกเลย ถ้ามันรบ แค่มาถ่ายเอา ภาพไปได้นะไม่ได้รบกวนเจ้านะเว้ย คิดใหม่เด้อ เข้าใจข้าเด้อ ใช่ว่าข้ามารบกวนสู่เขานะ นี่ ลูกเชอรี่ กินได้ไหมเนี่ย ดึงลงมา ดึงลงมากินสดๆ สด เห็นไหมครับ ขอกินสดๆหน่อยเด้อ ว้าวกินสดๆเลย สดๆจากไร่ เชอรี่